สวัสดีครับ วันนี้ผมมีอุปกรณ์ตัวหนึ่งที่ชื่อว่า NAS หรือคำเต็มๆ Network Attached Storage หรืออุปกรณ์จัดเก็บข้อมูลผ่านระบบ Network จากทาง TERRAMASTER ซึ่งพูดถึงแบรนด์ TERRAMASTER หลายท่านอาจจะไม่คุ้นหูมากนัก รวมทั้งผมเองก็เช่นเดียวกัน และจุดเด่นแรกเลยสำหรับ NAS ตัวนี้ซึ่งเป็น NAS ในขนาด 4 Bay ก็จะพูดกันว่า Drive Bay นะครับก็คือใส่ดิสได้ 4 ตัว กับราคาค่าตัวเพียงแค่ 9,590 บาทเท่านั้นเอง ซึ่งหากเปรียบเทียบกับแบรนด์อื่นๆในตลาดที่เราคุ้นหู ราคามักจะอยู่ในช่วงหมื่นกลางๆ เป็นส่วนใหญ่ ดังนั้นเท่ากับว่ากับค่าตัว 9,000 กว่าบาท และที่มีฟีเจอร์ใกล้เคียงกันในลักษณะเดียวกันนี้ มันเป็นตัวเลือกที่เป็น NAS ในระดับราคาประหยัดสำหรับใช้งานใน Home Office หรือ small business นะครับ ธุรกิจขนาดเล็ก หรือจะใช้งานในองค์กรขนาดใหญ่อะไรแบบนี้ก็ตามแต่ขึ้นอยู่กับลักษณะงานของแต่ละคนนะครับ เรื่องเบื้องต้นเรามาดูเรื่องของการออกแบบก่อนดีกว่านะครับสำหรับ NAS ตัวนี้ถ้าหากว่าถามถึงความสวยงามนี่บอกเลยว่าออกแบบมาสวยเลยล่ะนะครับ โดยเฉพาะใครที่ชอบอะไรอารมณ์ประมาณผลิตภัณฑ์จากทาง Apple ธีมของมันก็จะมาในลักษณะนั้น สีนี่เป็นสีแบบมิเลเนียม สีอลูมิเนียมนะครับ แต่วัสดุที่ใช้ไม่ได้เป็นอลูมิเนียมหรอกนะ เพราะด้วยค่าตัวที่มันถือว่าอยู่ในกลุ่มราคาประหยัด ถ้าเป็นอลูมิเนียมราคาก็จะสูงขึ้นไปอีก แต่พื้นผิวก็จะมีการยิงทรายให้เหมือนกับว่าเป็นอลูมิเนียมนะครับ วัสดุด้านหน้าก็เป็นพลาสติกเท่านั้นเอง ด้านหลังจะมีพัดลมระบายความร้อนในขนาด 80 มิลลิเมตร 2 ตัว พอร์ตเชื่อมต่อมี USB 3.0 2 ช่อง มีแลนความเร็วในระดับจิกะบิตนะตัวนี้แค่สูงสุดแค่ 1 จิกะบิตเท่านั้นเอง แล้วก็แจ็คสำหรับอะแดปเตอร์นะครับก็คือไฟเลี้ยง ส่วนด้านล่างก็มีช่องระบายอากาศ ด้านหน้าบริเวณ ซ้ายมือบริเวณนี้ก็จะมีปุ่ม power แล้วก็มีไฟแสดงสถานะนะครับ และตัว bay ที่ติดตั้งตัวฮาร์ดดิสก์นี่สามารถใช้ได้ทั้งฮาร์ดดิสก์ในขนาด 3.5 นิ้ว ก็ได้นะครับ หรือจะเป็น SSD 2.5 นิ้วก็ได้ Hard Disk Drive ที่เป็น 2.5 นิ้วก็ได้เช่นเดียวกัน การติดตั้งตัวดิสนี่สะดวกเลย เพราะว่าเป็นในแบบ Tool Free หรือว่า Toolless นะครับ เอาดิสเข้ามาใส่เนี่ยผมมีตัวอย่างให้ดูง่ายๆแบบนี้ เอาฮาร์ดดิสเข้ามาใส่ปั๊บมาวางให้ตรง จากนั้นเอาตัวล็อกใส่เข้าไปแล้วก็กดล็อกกึกกึก มันก็จะติดทันที และเราก็สามารถนำไปสอดเข้าไปนะครับ ที่ตัว NAS อ่ะมันมีบังคับทิศทางไหมเนี่ยอ๋อไม่มีถูกแล้วนะครับนี่ อาจจะ ฟิตนิดนึงอ๋อฟิตมันต้องกดจนดังแก๊ก จากนั้นก็เพียงแค่นำมาเสียบเข้าไปแบบนี้แล้วก็กดล็อกนะครับ ซึ่งไม่มีกุญแจล็อกไม่มีเรื่องของความปลอดภัย อันนี้ก็เหตุผลส่วนหนึ่งก็ออกแบบมาสำหรับเป็น Home User หรือว่า small business นะครับ เป็น Home Office อะไรประมาณนี้อาจจะไม่ได้ต้องป้องกันว่าโดนขโมยข้อมูลหรือโดนขโมยดิสอะไรแบบนี้ก็ด้วยค่าตัวที่ออกแบบมาให้มันค่อนข้างประหยัดนั่นเองนะครับ ก็เห็นไหมว่าใช้งานง่ายติดตั้งง่าย ไม่ต้องมีเครื่องมืออะไร ส่วนในกล่องมีอะไรมาให้บ้าง มีอะแดปเตอร์ จ่ายไฟ 12 โวลต์ สูงสุด 6 แอมป์หรือ 72 วัตต์นะครับส่วนสเปคบอกว่าอะแดปเตอร์ตัวนี้จะดึงพลังงานฝั่ง AC มาสูงสุด 90 วัตต์ แล้วก็มีสายแลนมาให้ 1 เส้น ความยาว 1 เมตร มีสกรู สำหรับติดตั้งฮาร์ดดิสก์อ๋อไม่ใช่ฮาร์ดดิสก์สำหรับถูกแล้วแหละสำหรับฮาร์ดดิสก์ที่เป็น 2.5 นิ้ว หรือ SSD 2.5 นิ้ว เพราะว่าตัว bay ตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดใช้ดิสก์ 2.5 นิ้ว จะไม่สามารถยึดกับตัวล็อกที่ติดออกมาได้ จะต้องยึดผ่านรูที่ออกแบบเอาไว้ตรงนี้นะครับ วัสดุที่นี่ก็เป็นเพียงแค่พลาสติกเท่านั้นเอง แล้วก็มียางหนุนนะครับสำหรับแปะเสริม กันลื่น แล้วก็มีคู่มือเกี่ยวกับการใช้งานรวมทั้ง ข้อตกลงเกี่ยวกับเรื่องของการรับประกัน แล้วก็มีสติกเกอร์สำหรับแปะด้านหน้าแบบนี้เพื่อให้รู้ว่าช่องไหนมีความจุเท่าไหร่สำหรับผู้ที่ติดตั้งฮาร์ดดิสก์ใช้งานในความจุที่ไม่เท่ากันนะครับ เอาละเรื่องของการออกแบบเรื่องของหน้าตา เราได้รับชมกันไปแล้ว ส่วนเรื่องของการรื้อเดี๋ยวค่อยมารื้อกันเชื่อว่าหลายท่านก็อยากจะเห็นว่าข้างในเป็นยังไง จากนี้เรามาดูนะครับในส่วนของฟีเจอร์ว่ากับค่าตัว 9,000 กว่าบาท ต่ำกว่าหมื่นตรงนี้มันทำอะไรได้บ้าง เทียบกับแบรนด์หลักที่หลายๆ คนอาจจะคุ้นเคย ที่บอกไปว่ามันกลายเป็นตัวเลือกที่เป็นตัวประหยัด มันจะโอเคขนาดไหนทำอะไรได้บ้าง มีความยืดหยุ่นกับการใช้งานมากน้อยเพียงไร เรามาดูข้อมูลทางการตลาดนะครับ ที่เรียกกันว่า Marketing Content จากทาง TERRAMASTER ตัวที่ผมนำเสนออยู่คือ F4-210 นะเป็น บอกว่าราคาเนี่ยถูกกว่าในตลาดกับตัวอื่นๆ กว่า 110 เหรียญก็ประมาณ 3,000 กว่าบาทนะครับ ช่วยลดค่าใช้จ่ายได้ และตัว CPU นี่เป็น ARM V8 64 บิต Quad Core Processor นะครับ ความเร็วสูงสุด up to 1.4 กิก แล้วก็รองรับการใช้งาน RAID อะไรต่างๆ สำหรับ ฟีเจอร์หลักๆที่ชูมาก็จะเป็นเรื่องของฟีเจอร์ Pack Network Storage Server สามารถนะครับ ใช้เป็นสื่อจัดเก็บข้อมูลผ่านระบบ network ก็คือแชร์ข้อมูลกันในบ้านนะครับ หรือจะเป็นเซิร์ฟเวอร์ส่วนตัว จะใช้งานในแบบ HTTP SMB CIF AFP FTP NFS หรือ WebDAV ก็ตามแต่ได้หมดเลย นี่จะ เก็บข้อมูลจะเป็นเรื่องของรูปภาพจะเป็นวิดีโอ เป็นเพลงเป็น ข้อมูลทางเหมือนกับ Office Document นะครับสำหรับเอกสารต่างๆ ก็ทำได้หมดสามารถเข้าถึงได้แล้วก็เชื่อมโยงเข้าสู่ Google Drive Dropbox ผ่านระบบอินเทอร์เน็ตก็ได้เช่นเดียวกัน เรื่องของมัลติมีเดียนะครับ อันนี้ก็รองรับซอฟต์แวร์ยอดนิยม อย่างเช่น Emby หรือว่า Plex สำหรับ Emby หรือ Plex ตรงนี้ก็ใช้เป็นลักษณะประมาณว่าเซิร์ฟเวอร์ส่วนตัวสำหรับ stream เรื่องของมัลติมีเดีย อย่างเช่นอยู่นอกบ้านอยากจะฟังเพลง เราก็สามารถยกสมาร์ทโฟน ยกมือถือของเราเชื่อมต่อมายัง NAS ที่เราวางอยู่ที่บ้านนะครับ แล้วก็เปิดดูหนังนะครับ หรือจะเปิดฟังเพลงอะไรต่างๆ หรือแม้แต่จะมีการแบ่งปันกันระหว่างเพื่อนในกลุ่มที่สนิทสนมกันอะไรแบบนี้ ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกัน จากนั้นยังมีอะไรที่น่าสนใจอีกบ้าง ในส่วนของ private space in cloud สามารถ ใช้งานมันให้เป็นคลาวด์ส่วนตัวได้เช่นกัน สามารถรีโมทมาจากระยะไกลเมื่อเราออกไปทำงานต่างๆ แล้วต้องการข้อมูล อย่างเช่นว่าเหมือนผมไปออกอีเวนต์ Computex ถ่ายวิดีโอ แล้วก็อัปโหลดวิดีโอขึ้นมาที่คลาวด์ของผมส่วนตัวแล้วให้ทีมงานที่อยู่ที่เมืองไทยรีโมทเข้ามา แล้วก็ดึง footage ไปตัดต่อแล้วอัพกลับมา แล้วผมก็ดาวน์โหลดไปเพื่อทำการอัปโหลดหรืออะไรต่างๆนะครับ เพิ่มความสะดวกในการทำงานได้หลากหลาย ก็ถือว่าเป็นฟีเจอร์มาตรฐานของ NAS โดยทั่วๆไปอยู่แล้ว และสำหรับคนที่จะใช้เป็นมินิเซิร์ฟเวอร์ส่วนตัว หรือจะเป็นเซิร์ฟเวอร์ในระดับองค์กรขนาดเล็กนะครับในบริษัทขนาดเล็กของตนเอง เพื่อให้ทุกคนสามารถเข้าถึงหรือแบ่งปันข้อมูลกันได้ อย่างเช่นอยากจะใช้เป็น MySQL Database อยากจะเป็น FTP หรือจะเป็น Mail Server ตัว NAS ของ TerraMaster ก็จะมีแอปพลิเคชันแบบฟรีที่ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่าย หรือถ้าหากต้องการใช้แบบที่จ่ายมันก็สามารถใช้งานได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าของฟรีต้องการ save งบประมาณก็มีหลากหลายที่เป็นมาตรฐานยอดนิยม อย่างเช่น Box อย่างเช่น Amazon S3 Sync Omei Backupper หรือที่บางทีเรียกกันแบบ Omi อะไรแบบนี้นะครับ จริงๆก็มีเพื่อนเราบอกว่าอ่านว่า Omei นี่นะก็สะดวกนะครับ ไม่ต้องควักกระเป๋าเพิ่ม ตัว OS เป็นการพัฒนาเองจากทาง TerraMaster ใช้ชื่อว่า TOS ปัจจุบันนี้ก็อยู่ที่เวอร์ชัน TOS 4.2 หรือ Beta เวอร์ชัน5 เท่าที่ลองหาดูอะไรแบบนี้นะครับ ซึ่งก็บอกไว้ว่าใช้งานง่าย เป็นอะไรนะ user friendly อันนี้เดี๋ยวต้องมาลองดูตอนรีวิวอีกทีหนึ่งว่า มันจะง่ายตามที่เขาเคลมเอาไว้หรือเปล่า และอีกอย่างหนึ่งที่เคลมเอาไว้ว่าเป็นเจ้าเดียวในตลาดสำหรับ NAS ขนาดเล็กณเวลานี้ที่รองรับ Docker Docker ที่ว่านี้เป็นเหมือนกับ ตู้คอนเทนเนอร์หรือพูดง่ายๆว่าเป็นศูนย์รวมที่เอารูป ไปแบ่งปันกันไปแชร์หรือไปเก็บไว้ แล้วให้คนอื่นเอาดึงไปใช้งานเพื่อทำคอนเทนต์หรืออาจจะเป็นในลักษณะที่ว่าเหมือนกับเว็บไซต์ที่ขายรูปภาพที่มีลิขสิทธิ์ ใครจะเอารูปเราไปใช้เราถ่ายรูปสวยๆ แล้วก็ไปใช้เขาก็จะต้อง Subscribe เราอะไรแบบนี้ หรือเราจะ Subscribe ของเขาเพื่อเอารูปมาใช้งานอะไรต่างๆ บอกว่าเป็นเจ้าเดียวที่รองรับ Docker ในเวลานี้ เรื่องของความปลอดภัยเรื่องของการสำรองข้อมูลนะครับ ก็สามารถทำได้หลากหลายทุกแพลตฟอร์ม คนที่ใช้ Mac OS ก็สามารถใช้งานผ่าน Time Machine Windows สามารถใช้ OMEI ที่แถมมาให้นะครับ หรือถ้าเกิดผ่าน Mobile Device ก็อุปกรณ์สมาร์ทโฟนต่างๆ มือถือผ่าน TNAS Mobile App ก็ได้ หรือจะ backup โดยตรงผ่าน USB ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็ Smart App นี่ชัดเจนพูดไปหลายรอบแล้วว่าสามารถเข้าถึงด้วยมือถือได้นะครับ ก็มีแอปให้ทั้ง Android และ iOS เรื่องของ การติดตั้งใช้งาน ซึ่งจะมีบริการหรือลูกค้า อะไรนะ บริการหลังการขายที่เอาไว้take care ลูกค้าจะมีการตอบกลับภายใน 24 ชั่วโมงนะครับ เรื่องของการรับประกัน Exclusive Worry Free Warranty บอกได้เลยว่า Brand New Replacement for 2 year ก็คือเปลี่ยนใหม่ทันที เปลี่ยนตัวใหม่ให้ทันทีใน 2 ปีนะครับ และมีการบริการหลังการขาย หรือตอบกลับลูกค้าภายใน 24 ชั่วโมง เรียกได้ว่าครบครันนะครับ กับค่าตัวเพียงแค่ 9,000 กว่าบาท แต่คุณได้ฟีเจอร์ต่างๆ เหมือนกับ NAS ในราคาหมื่นกว่า สุดท้ายเรามาดูสเปคของมันกันนิดนึงแล้วกันนะครับว่าสเปคตัวนี้ที่อยู่ตรงหน้าผมมีสเปคเป็นอย่างไรกันบ้าง หากเปรียบเทียบกับNAS ใน rate ประมาณเดียวกันที่เป็น 4 bay ราคาค่าตัวสูงกว่ามากนะครับ อันนี้ต้องขอบคุณรูปภาพจากทาง Windows Central ด้วยนะครับ ก็ตัว TerraMaster F4210 เป็น CPU จากทาง Realtek เป็น ARM RTD 1296 แล้วแรม2 กิกสูงสุดนะครับ ไม่สามารถไม่มีช่องให้เพิ่มแรมได้ แล้วก็ Drive Bay จำนวน 4 ช่อง ใช้งาน SSD ก็ได้ Hard Disk ก็ได้ แล้วก็ตัวนี้สามารถทำ SSD Caching ได้เช่นเดียวกัน แต่ถ้าหากว่าคุณจะทำ SSD Caching ก็จะต้องเสีย bay ไป 1 bay ให้กับตัว Caching แต่ถ้าหากมองว่าเพียงพอนะครับ 3 Drive Bay ตรงนี้ที่เหลืออยู่ ซึ่งมันรองรับความจุสูงสุดเลยนะ 72 เทราไบต์แล้วถ้าเกิดเรายอมสละไปอันนึงเอา SSD มาใส่เพื่อทำ caching ก็ยังโอเคอยู่กับค่าตัวที่ถือว่าไม่แพงนะครับ คือโดยปกติปัจจุบันนี้ NAS โมเดลใหม่ๆ จะมีช่อง SSD ในแบบ M.2 เอาไว้สำหรับทำ caching แต่ตัวนี้ไม่มีให้มานะครับ แล้วก็เรื่องของ cooling อันนี้บอกแล้ว 2 พัดลม 2 ตัวที่เราเห็นไปแล้วขนาด 80มิลลิเมตรแลนได้แค่1จิกะบิตนะครับ เมื่อเทียบกับฝั่งนี้ก็1จิกะบิตเหมือนกัน USB 3.0 3.2 Gen 1 มันก็คือ 3.0 เหมือนกัน 2 ช่องนะครับ การใช้พลังงานน้อยกว่าขนาดค่าตัว เห็นไหมครับว่าค่าตัวเป็นจุดเด่นเลย ในขณะที่อีกฝั่งหนึ่ง500 เหรียญ ตัวนี้ราคาเพียงแค่ 290 เหรียญ และถ้าหากต้องการข้อมูลโดยละเอียดทั้งหมดว่ามันทำอะไรได้บ้างตรงจุดไหนนะครับ ในส่วนของฟีเจอร์ที่แบบเกี่ยวกับเทคโนโลยีของ NAS การใช้งานของแต่ละคนมันมีความแตกต่างกันออกไป ในเรื่องของเช่นไหนล่ะ นี่นะครับ เรื่องของ Schedule Backup ทำได้ไหม ตั้งเวลาเอาไว้ว่าถึงเวลาแล้วให้มัน Backup เรื่องของ Snapshot นะครับ ตัวนี้ไม่รองรับ Snapshot มีเรื่องของความปลอดภัยการเข้ารหัสอะไรต่างๆ จากภาพรวมนะครับที่เข้ามาหาข้อมูลเข้ามานั่งดูแล้ว มันก็เพียงพอต่อการใช้งานสำหรับ Home User จริงๆสำหรับเป็นสื่อจัดเก็บข้อมูลภายในบ้านที่ผ่าน network โดยเฉพาะเหมือนกับผมถ้าผมมองตัวเองนะ ตัวนี้เพียงพอกับการใช้งานของผมเลย กับการใช้งานที่ผมมีคอมพิวเตอร์อยู่ในบ้านหลาย ๆ เครื่อง เสร็จแล้วเวลาที่จะแบบเข้าถึงข้อมูลจากเครื่องนั้นมาเครื่องนี้ บางทีแชร์ network กันเองแล้วเห็นบ้างไม่เห็นบ้าง แต่พอผ่านแบบนี้สะดวกหรือไม่ต้องไปเสียบ thumb drive จากเครื่องนั้นมาเครื่องนี้ หรือถ้าเอามาทำเป็น Home Server ที่ผ่านอินเทอร์เน็ตผ่าน FTP นะครับ มันมีฟีเจอร์หนึ่งที่ไม่ต้องใช้งานในลักษณะไม่ต้องไป set up ค่า DDNS ให้วุ่นวายนะครับ มันจะมีฟีเจอร์พิเศษอยู่ตัวหนึ่งจำชื่อไม่ได้ละว่าอะไรนะที่แบบไม่ต้อง set up DDNS ก็เพิ่มความสะดวกที่เราสามารถเข้าถึงไฟล์ต่างๆนะครับ ผ่าน เว็บเบราว์เซอร์ได้ทันทีเหมือนกับว่าเป็นเซิร์ฟเวอร์ส่วนตัวจากนอกบ้านจากคอมพิวเตอร์เครื่องอื่น ถ้าหากว่าคุณมีบ้านหลายหลังมีบ้านเล็กบ้านน้อยอะไรต่างๆนะครับ ก็คิดว่าน่าจะครบถ้วนนะสำหรับเรื่องของ NAS อีกหนึ่งโมเดลที่น่าสนใจที่มีจุดเด่นในเรื่องของราคาถูกกว่า โมเดลอื่น <coughs> โทษทีถูกกว่าแบรนด์อื่นๆ ในกลุ่มตลาดเดียวกันที่รองรับ 4 Bay แบบนี้เกือบเกือบครึ่งเลยทีเดียวพูดได้นะครับ เพราะว่าเท่าที่ลองดูถ้าเกิด 4 Bay แล้วมีฟีเจอร์ประมาณนี้อยู่ในช่วง 13,000 14,000 15,000 ตัวนี้จ่ายถูกกว่าค่อนข้างเยอะ แต่ได้ฟีเจอร์ที่ใกล้เคียงนะครับ แต่ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องมารอดูอีกทีหนึ่งสำหรับเรื่องของการใช้งานว่ามันจะ setup สะดวกขนาดไหน การลงติดตั้งแอปพลิเคชันต่างๆ การใช้งานครั้งแรกโดยเฉพาะกับ User ที่อาจจะใหม่กับการใช้งาน NAS อันนี้แหละสำคัญมาก ซึ่งเดี๋ยวเรามาลองไปพร้อมๆกันผ่านZoLKoRn On Live นะครับ ก็คือการรีวิวผ่านสดผ่านแบบไลฟ์สด ซึ่งก็จะเซตให้ดูแบบ สดๆกันเลยว่า เจอมันครั้งแรกจะใช้งานยุ่งยากมากน้อยขนาดไหน มีจุดเด่นจุดด้อยอะไรบ้างที่เราจะต้อง ให้ความสำคัญหรือจะต้องมุ่งเน้นดูว่าตรงนี้เรามองข้ามไปได้ไหมสำหรับบางคน หรือถ้าเกิดตรงนี้ ไม่ได้ถ้าเกิดถ้าเป็นแบบนี้แล้วผมใช้งานไม่ได้ก็ต้องเลือกโมเดลอื่นนะครับ งั้นโอเค สำหรับเรื่องราวของ NAS จากทาง TERRAMASTER ในวันนี้ก็ต้องขอบคุณ TERRAMASTER ประเทศไทยหรือว่าEternal Asia ด้วยนะครับ ที่เอื้อเฟื้อ NAS ตัวนี้มาให้ได้ทดสอบให้ได้ใช้งานหรือนำเสนอที่ตรงนี้ รวมทั้งทุกท่านที่สละเวลากันเข้ามารับชมฝากติดตามผลงานเหมือนเดิมนะครับ Subscribe YouTube กดกระดิ่งด้วยก็ดีนะครับ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆที่ปล่อยออกไป ส่วนวันนี้ตรงนี้ก็แค่นี้แล้วกัน แล้วเจอกันนะครับผม บายครับ
Nothing I won't do. Nothing I won't do. Nothing I won't do. Nothing I won't do.